เพลงแป๊บนึงวันนี้ครูนะคะจะพาเด็กมาออกกำลังกายเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะ ครูนะคะจะเปิดเพลงให้เด็กๆและเด็กๆเต้นตามนะคะเราเต้นไปพร้อมๆกันนะ อ่า นะคะนะคะเด้อ อันนี้เราสามารถ
โผล่มาจากขอบฟ้าเข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายสบายสบายเขาลอยข้ามเราไปจมหายไปในยามเย็นพรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ก็ยิ้ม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 น้อยยิ้มใหญ่
อ่าให้เดิน
โผล่มาจากขอบฟ้าเข้ามาในยามเช้า
ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
สบายสบายสบาย
เขาลอยข้ามเราไป
จบหายไปในยามเย็น
พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มพระอาทิตย์ก็ยิ้ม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 
อ่าไหน
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ่าเมื่อกี้ออกกำลังกายกันไปแล้วมีใครเคยออกกำลังกายเพลงนี้บ้างไหมคะ อ๋อเคย เคยนะคะอ่าต่อไปครูโบนะคะจะพาเด็กๆมาบริหารสมองกันเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปเรียนกับครูฝ้ายนะคะอ่าเด็กๆยังจำท่าของครูโบได้หรือเปล่าเอ่ยที่ฝั่งหนึ่งกำและฝั่งหนึ่งแบ ได้เอ่ย อ่าให้เด็กๆนะคะยกมือซ้ายขึ้นมาแบ อ่ะมือซ้ายขึ้นมาแบและมือขวาค่ะกำ เดี๋ยวนะคะจะสลับตามเสียงที่ครูโบนับนะถ้าเกิดครูโบนับหนึ่งให้เด็กสลับข้างนะคะเปลี่ยนเป็นมือขวาแบมือซ้ายกำนะ อ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูโบนะจะนับไปพร้อมๆกับเด็กๆนะคะนับหนึ่งถึงสิบไปพร้อมๆกันนะแต่ว่าครูโบจะนับหนึ่งสองสามให้สัญญาณเตรียมความพร้อมก่อนแล้วเราก็นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันเลยนะคะอ่ะถ้าเตรียมเลยมือซ้ายแบมือขวากำ หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะมีใครทำถูกต้องไหมเอ่ยทำตามครูโบได้ไหมคะ ได้นะ อ่าต่อไปครูโบจะเริ่มเร่งจังหวะแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำเหมือนเดิมนะโดยให้เด็กๆฟังเสียงครูโบนะคะครูโบจะเร่งจังหวะในการนับให้ไวขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวครูโบจะให้ครูฝ้ายช่วยดูนะคะว่ามีใครทำผิดหรือเปล่า อ่าให้เด็กเตรียมมือขึ้นมาอ่าเตรียมความพร้อมเลยมือซ้ายแบมือขวากำ อ่า ครูโบจะให้สัญญาณหนึ่งสองสามแล้วลองนับอ่าเดี๋ยวครูโบจะนับแล้วให้เด็กทำตามเลยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก่งมากเลย อ่าต่อไปครูโบจะพาเด็กๆมาทำประกอบเพลงกันเด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าวันนั้นครูโบร้องเพลงอะไรไป อ่าเดี๋ยวครูโบจะทำให้ดูก่อนรอบนึงนะคะว่าทำยังไงนะ
น้องเอง
อ่า เดี๋ยวครูโบจะร้องเพลงประกอบในการทำท่าของเรานะคะ ให้เด็กๆลองทำตามครูโบก็ได้นะอ่ะหนึ่งสองสามอยากกินไข่พะโล้โป๊ะอ่ะพอตรงโป๊ะนะคะท่อนไหนที่มีโป๊ะให้เราแบมือทั้งสองข้างอ่ะพอกลับมาท่อนอยากกินแกงกะหรี่ให้เราทำมือเหมือนเดิมเลยอ่ะอยากกินแกงกะหรี่โป๊ะ อยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่ะมีใครเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่าคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะทำมือสลับกันไปเรื่อยๆนะพอได้ยินท่อนไหนที่ครูโบร้องว่าโป๊ะให้เด็กแบมือสองข้างอ่ะพอโป๊ะแบมือสองข้างเสร็จปุ๊บเราก็กลับมากำเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็กลับมามือขวากำเหมือนเดิมพอได้ยินเสียงโป๊ะอีกอ่ะก็แบมือเป็นเลขสิบแบบนี้เลยนะคะ
ไปได้แฮะ
เราจะทำไปพร้อมๆกันนะ อ่ะให้เด็กทำท่าเตรียมฝั่งซ้ายแบฝั่งขวากำอ่ะหนึ่งสองสามอยากกินไข่พะโล้โป๊ะชีกะแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่า อ่านี่ที่ครูสอนพื้นฐานสมองท่านี้นะคะ เราสามารถไปเล่นกับผู้ปกครองของเด็กๆก็ได้ โดยทำมือสลับกันเล่นกันเป็นคู่ก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนเสริมประสบการณ์กับครูฝ้ายกันดีกว่าว่าวันนี้ครูฝ้ายนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ ขอเชิญครูฝ้ายค่ะ
ทุกท่านคะ อ่าวันนี้มาเรียนเสริมประสบการณ์จากครูฝ้ายนะคะ ได้ยินเสียงครูฝ้ายไหมคะ ได้ยินเสียงครูฝ้ายเปล่านะ
ได้เย็น
นะคะเด็กจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไร เด็กจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
เด็กคะวันนี้สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยเสียงนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กมารู้เรื่องเกี่ยวกับเสียงเตือนที่สำคัญนะคะ
เฮ้ย
เด็กๆเคยได้ยินเสียงเตือนอะไรบ้างคะ ใครรู้บ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะคะ
ไม่รู้ครับ
วันนี้เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวครูฝ้ายจะเปิดเสียงให้เด็กฟังและเด็กลองทายดูนะคะว่าคือเสียงอะไร เด็กฟังนะคะตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะเดี๋ยวครูฝ้ายจะถามทีละคนนะคะ
เสียงนาฬิกา
หรือเปล่านะ น้องตาคะน้องตาคิดว่าเป็นเสียง
เสียงนาฬิกา
เสียงโทรศัพท์
อะไรคะลูก
เสียงนาฬิกา
เสียงอาเสียงนาฬิกาพี่เซอร์ล่ะคะพี่เซอร์คิดว่าเสียงอะไรลูก
เสียงโทรศัพท์
อ่าเสียงโทรศัพท์ น้องเซนล่ะคะน้องเซนคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ อะไรนะคะ อ่าน้องว่านาฬิกาปลุก น้องเมลน้องเมลคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ
เสียงนาฬิกา
อ่าเสียงนาฬิกานะคะ นิชานิชาคะ นิชาคิดเสียงอะไรคะเมื่อกี้ที่คุณครูเปิดให้เด็กฟังเมื่อกี้นิชาคิดว่าเสียงอะไรคะ
โทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์ ใบตองใบตองอยู่ไหมคะลูก อ่า เดี๋ยว นับเงินนับเงินครับนับเงินได้ฟังเสียงไหมคะเมื่อกี้
ได้ฟังครับกลัวเลยเสียงคน
เดี๋ยวว่าเสียงโทรศัพท์เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะว่าคือเสียงอะไรเดี๋ยวฟัง รอบนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคือเสียงอะไร
เสียงนาฬิกา เสียงโทรศัพท์
อ่าเสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะ เด็กเด็กที่บ้านเด็กมีใครตั้งนาฬิกาปลุกไว้หรือเปล่าคะ
แม่หนูตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ค่ะเพราะว่าแม่หนูตื่นเช้าไปทำงานทุกวัน
ของคุณแม่หรือเปล่าคะเด็กได้ตื่นพร้อมนาฬิกาปลุกหรือเปล่านะ
หนูไม่ตั้งนาฬิกาปลุกครับเพราะว่าไม่ให้ปลุกไม่ให้ตื่นเอง
อ่าแม่เด็ก เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาฟังเสียงสัญญาณต่อไปดีกว่านะคะ
แต่ว่าหนูอ่ะ
เด็กๆลองฟังซิเมื่อเราได้ยินเสียงนี้เราจะทำอย่างไรเด็กๆลองฟังดูนะคะเดี๋ยวคุณจะถามอีกทีละคนเลยนะ
โทรศัพท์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  โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์สำรองโทรศัพท์
เด็กๆคะ เด็กๆได้ยินไหมคะเสียงอะไรเอ่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
สีต้องเลือกเรียนค่ะ
น้องใบตองเสียงอะไรนะคะ
โทรศัพท์
ยังต้องเลือกเรียนค่ะ
เสียงตอนเลิกเรียนน้องเซนล่ะคะน้องเซนคิดว่าเป็นเสียงอะไรลูก
โรงเรียน
เลิกเรียนอ่าน้องดาคะน้องดาได้ยินเป็นเสียงอะไรคะ เดี๋ยวเรามาฟังอีกรอบนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าคือเสียงอะไร อ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
เสียงกระดิ่ง
เสียงกริ่งบอกสัญญาณในโรงเรียน
ไม่อ่อนกิ่งสัญญาณในโรงเรียน
เป็นสัญญาณของอะไรนะ เวลาเรียนเลิกเรียนหรือว่ามีเหตุไฟไหม้
สัญญาณของที่เลิกเรียนค่ะ
สัญญาณในโรงเรียน ว่าเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้ว
เด็กๆคะเวลาเด็กๆเลิกเรียนเด็กๆเคยได้ยินเสียงนี้ไหมคะ
มีไหมคนที่เคยได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ่าได้ยินนะคะเดี๋ยวเรามาดู หรือบางครั้งแต่ละโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกันบางโรงเรียนอาจจะเปิดเป็นเสียงเพลงในการเลิกเรียนนะคะแต่บางโรงเรียนก็อาจจะใช้เสียงกริ่งเป็นสัญญาณในการเลิกเรียนนั่นเองค่ะ
เป็นตัวอย่างเป็นตัวเล็ก
เด็กลองฟังเสียงต่อไปนะคะว่าถ้าเราได้ยินเสียงนี้แล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างเด็กๆลองฟังนะเดี๋ยวถามอีกนะ
เสียงรถพยาบาลรถพยาบาล
รถพยาบาล
ว่ารถ
คะมันคิดว่าเป็นเสียงอะไรครับ
เสียงรถพยาบาล รถพยาบาลเลย
เสียงอะไรนะครับน้องพี่เซอร์
เสียงรถพยาบาล
น้องดาคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ
รถดับเพลิง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ อ่ารถโรงพยาบาลแต่เสียงรถดับเพลิงก็จะคล้ายๆกับรถโรงพยาบาลนะคะได้ทั้งสองสองอย่างเลย เสียงนี้เป็นเสียงสัญญาณเตือนการเกิดอุบัติเหตุ
อยากกิน
เป็นการขอเปิดทาง
รถตำรวจ
เสียงที่เขาขอเปิดทางนะคะ
ที่พลโกน
ให้รถสามารถเคลื่อนที่ไปช่วยผู้ป่วยได้
แต่รถดับ
รถดับเพลิงก็ใช้เสียงนี้เหมือนกันนะลูกนะ เด็กคะถ้าเด็กๆได้ยินเสียงนี้บนท้องถนนเด็กๆควรทำยังไงคะ
เอ่อว่าใส่แม่ค่ะ
เด็กๆจะหลีกทางให้รถโรงพยาบาลไหมคะถ้าเด็กอยู่บนท้องถนนแล้วมีรถโรงพยาบาลตามหลังหลังมาเด็กๆคิดว่าเด็กควรหลีกทางหรือไม่ควรคะ
นี่ค่ะ
อ่าหลีกทางหลีกทางอ่าเก่งมากค่ะ
เพราะงั้นถ้าเกิดเราไปเลยได้เราขี่เยอะๆจะได้ชนถ้าเกิดเรา เด็กอยู่ข้างในครับ แล้วก็สิ
เด็กคะเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมศิลปะกับครูเอมหรือยังคะ
เอาแล้วค่ะ
เด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์ไหมคะมีอะไรบ้างนะ
ตาตา
เดี๋ยวไปพบกับครูเอมเลยนะคะเชิญครูเอมค่ะ
ต้นสีรักรารารา
อ่าเด็กๆคะเมื่อกี้
สีละสีสีละงาน
ป้าบอกว่า ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะเด็กๆเด็กๆเด็กๆเตรียมมาไหมคะ
ได้เตรียมครับ
เตรียมมาแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นสิ่งนะคะเด็กๆว่าถ้าเด็กๆคนไหนอยากปั้นอย่างอื่นอีกเด็กๆก็สามารถปั้นเพิ่มได้นะคะ
คืออยากก็เป็นทะเลอยากก็เป็นทะเลอ่ะ
ปั้นเป็นทะเลได้ค่ะ
ที่สุดในโลกที่เราที่เป็นอะไรวะ
ทะเลได้เหรอ เป็นต้นกระบอง มันตั้งไงนะ ต้นกระบองที่หนูปั่น
เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะปั้นชิงก่อนนะส่วนทะเลเด็กๆค่อยปั้นเพิ่มนะคะ
มัน
เด็กๆนะคะบีบนวดดินน้ำมันตัวเองก่อน อ่านวดหรือยังเด็กๆนวดดินน้ำมันหรือยังนะ อ่าเอ็มนะคะ
คืออะไรอ่ะจริงคืออะไรอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำตัวฉิงกันนะคะเด็กๆ
ระฆัง
อ่าเด็กๆปั้นเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะต่อไปเราก็จะทำให้มันเป็น เป็นวงกลมแล้วทำเป็นหลุมแบบนี้นะคะเด็กๆ
อันนี้ อันนี้มันเป็นร้อย
ตาภาษาเลยดีอย่างเงี้ยภาษาแบบนี้เป็นลูกอาทิตย์แหละ
เด็กๆปั้นฉิงก่อนนะลูก
ใช่ตามความรู้เห็นเอ๊ะอย่างเงี้ยคำสั่งหมดเลยดูที่ตาไม่ออกเลยภาษาดูหมด
อ่าเดี๋ยวครูแอมได้ฉิงข้างหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปครูแอมจะปั้นอีกฝั่งหนึ่งนะ
เป็น ท้องลูกอาทิตย์แหละ
ไม่เป็น
ทำตามวงกลมเหรอ
เด็กๆปั้นเป็นวงกลมก่อนแล้วก็ต่อไปก็กดให้มันเป็นหลุมตรงกลางนะคะ
อ๋อให้ผมไปดูฟัง ผมไปดู
นี่ ส่วนเท้าอ่ะ
ลักษณะก็จะคล้ายๆ คล้ายๆครกนะคะเด็กๆ
จานเล็กๆเหรอ
เนี่ยครูแอมได้หลุมสองหลุมนะคะต่อไปครูแอมจะทำสายฉิงนะคะเด็กๆ
ไม่ทำไร
แต่หนูว่าไม่เป็นนะป้าจานเล็กไม่เป็นป้าจานสองอันนะป้าจานเล็กไม่เป็น นี่
ต่อไปเราจะทำสายฉิงกันนะคะ
ไม่เป็น
เราจะทำให้มันเป็นเส้นยาวๆนะคะเด็กๆ
นี่ค่ะไม่ได้แล้ว คุณต้องบอกว่าหนูทำไหวแน่ นี่ไง
เด็กๆก็ได้เส้นสายฉิงยาวๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสายมาต่อกับตัวฉิงนะคะ ตรงตูดฉิงตรงนี้
ตรงหน้า
จะได้แบบนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
อีกทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างของตัวฉิงเลยนะคะสายนี้ฉิงทั้งสองอันเลยที่เราปั้นไปก็จะได้แบบนี้
เอาออกไปแล้ว เดี๋ยวพอพอพอ
ฉิงนะคะก็สามารถทำให้เกิดเสียงได้นะคะถ้าเด็กนำมาตี ประกบกัน
อันนี้
แต่ถ้าที่น้ำมันก็จะไม่เกิดเสียงนะคะจะต้องเป็นที่ฉิงของจริงนะคะเด็กๆ
ไม่ใช่มันต้องมี
มีใครปั้นเสร็จแล้วหรือยังคะ
เนี่ย อะไรอ่ะ
มีใครปั้นเสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะ เสร็จหรือยังคะ
แล้วเอาดูเอาดูเอาดู
ไหนโอ้ยเก่งมากเลยได้จริงแล้วดีเซอร์ล่ะคะเสร็จหรือยัง เฮ้ยน้องนาวก็เสร็จแล้วดีเซอร์เสร็จหรือยังคะดีเซอร์ทำได้ไหมลูก
ทำได้ครับ
ตองล่ะคะใบตองทำได้ไหมคะ น้ำเงินล่ะคะน้ำเงินทำได้ไหมลูก ทำได้ มากเลยน้องนิชาล่ะคะ อ่าเด็กๆคะเวลาก็ เต็มใกล้จะตัดแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆฟัง
คุณครูเสร็จแล้วครับ
ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็โชว์ผลงานกระดิ่งเออชิงดีแล้วมาของเด็กๆได้นะคะ อ่าเด็กๆวางอุปกรณ์ลงก่อนนะสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จใครเสร็จแล้วก็โชว์โชว์ผลงานของตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จไว้ทำเป็นการบ้านนะคะ ให้เวลากันนะให้เด็กๆโพสท่าสวยๆนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะเด็กๆ อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ ใครที่เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานส่งให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จก็ทำเป็นการบ้านนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะที่มาเรียนรู้กันในวันนี้เด็กๆพรุ่งนี้อย่าลืมเรียนกับ teacher เข้าเรียนกับ teacher ด้วยนะคะ
ครับ
อ่า สำหรับวันนี้ครูแอมครูฝ้ายแล้วก็ครูโบไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ